สวัสดีค่ะ ลูกเพจ Coach Mayté ที่น่ารักทุกคน วันนี้เมเต้มีเรื่องเล่าสุดประทับใจมาเล่าให้ฟังค่ะ เกี่ยวกับเด็กน้อยธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้พลังจิตวิญญาณในการดึงดูดรักแท้เข้ามาในชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ เธอคนนั้นคือลูกศิษย์ของเมเต้เองค่ะ และผู้หญิงที่เคยผิดหวังกับความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกือบที่จะหมดศรัทธาไปเลยว่าคู่แท้เนี่ยมีอยู่จริงหรือเปล่า แต่แล้วค่ะชีวิตรักของเธอคนนี้นะคะ ก็พลิกผันเมื่อตัวเธอได้เรียนรู้ความลับที่ว่าสิ่งที่เราเชื่อคือสิ่งที่เราดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตค่ะ นะ ฉะนั้นวันนี้คุณรู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่เราเชื่อนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะดึงดูดมันเข้ามาในชีวิต และนี่ค่ะ เขาก็เรียกว่ากฎของแรงดึงดูดนั่นเองค่ะ และเมเต้นะคะ ขออนุญาตเล่าให้ฟังนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นเอ่อ เป็น เป็นตัวอย่าง เป็นเคสตัวอย่างเพื่อให้คุณนะคะ ได้ทำการศึกษาแล้วก็นำมาปรับใช้กับชีวิตของคุณค่ะ อ่า วันนี้นะคะ เมเต้จะพูดถึง สาม วิธีค่ะ ที่เมเต้เนี่ยใช้ในการเปลี่ยนคลื่นความถี่ให้กับตัวเธอค่ะ ตัวลูกศิษย์คนนี้เมเต้ได้ทำการเปลี่ยนคลื่นความถี่ให้เขาโดยการใช้ทั้งหมด สาม วิธีการค่ะ สิ่งที่เมเต้ทำกับเขานั้นคือยังไง มีใครอยากรู้บ้าง อ่า ใครอยากรู้พิมพ์เลข ห้าห้าห้า มาค่ะ เดี๋ยวเมเต้จะเปิดเผยเคล็ดลับ สาม วิธีนี้ที่เมเต้ใช้ในการปรับคลื่นความถี่พลังในตัวเธอค่ะ อืม จนทำให้เธอนั้นสามารถที่จะเปิดรับประตูความรักแห่งแท้จริงเข้ามาในชีวิตของเธอได้ไม่ถึง หก เดือนค่ะอืม หลังจากนั้น หก เดือนเธอได้รับคู่แท้และเมเต้ทำอย่างไร มีใครอยากรู้พิมพ์ ห้าห้าห้า มานะคะ อ่า โอเคค่ะ สิ่งแรกเลยที่เมเต้ทำให้กับลูกศิษย์คนนี้ก็คือ เมเต้ให้เธอให้อภัยตัวเองค่ะ โดยการฝึกให้อภัยตัวเอง และก็ให้อภัยคนในอดีตของเธอค่ะ อ่า เมเต้ให้ลูกศิษย์ท่านนี้นะคะ ฝึกให้อภัยตัวเอง แล้วก็ให้คนในอดีตของเธอยังไง เช่น การเขียนจดหมาย เขียนจดหมายค่ะ เขียนขึ้นมาเลย แล้วก็เขียนระบายความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเธอนั้นอยากจะให้อภัยตัวเอง แล้วก็ให้อภัยคนในอดีตของเธอค่ะ และหลังจากนั้นเมเต้ก็ให้เธอทำสมาธิเพื่อที่จะปลดปล่อยแผลเก่าค่ะ อืม ปลดปล่อยแผลเก่า ปลดปล่อยบาดแผลต่างๆที่เธออ่ะเคยเก็บมันเอาไว้ สิ่งนี้ค่ะ คือสิ่งที่เมเต้ได้ทำกับลูกศิษย์ท่านนี้ และข้อที่สองค่ะ เมเต้ให้เธอเนี่ยกลับที่จะมารักตัวเองอย่างแท้จริงค่ะทุกคน อ่า เมเต้นะคะ ให้ลูกศิษย์ท่านท่านนี้ค่ะ ปรับพลังงานโดยการกลับมารักตัวเองอย่างแท้จริง ทั้งภายนอกและภายในค่ะ โดยการพูดดีๆกับตัวเองว่า หรือการที่เราบอกกับตัวเอง พูดกับตัวเองว่า ฉันคู่ควรกับรักบริสุทธิ์อ่า ประโยคนี้เลยค่ะที่เมเต้มอบให้กับลูกศิษย์ท่านนี้ และวันนี้เมเต้ก็เอาสิ่งนี้มาเปิดเผยที่หน้าเพจเลยนะคะ ทุกคนวันนี้ที่ได้มาเจอไลฟ์นี้คุณโชคดีมากๆค่ะ ที่คุณได้คีย์แพงไป ฉะนั้นวันนี้คุณนะคะสามารถนำประโยคนี้มาพูดกับตัวเอง self talk กับตัวเองได้บ่อยๆเลยนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยได้ปรับคลื่นความถี่กลับมารักตัวคุณเองอย่างแท้จริง ประโยคที่ว่าฉันคู่ควรกับรักบริสุทธิ์ค่ะ อืม โอเคค่ะ และข้อที่สามค่ะ สิ่งที่เมเต้ทำกับลูกศิษย์ท่านนี้เลย นั่นก็คือเมเต้ให้ลูกศิษย์ท่านนี้จินตนาการว่าเธอนั้นมีใครสักคนหนึ่งมาจับมือของเธอค่ะ จับมือของเธอพร้อมกับส่งความรู้สึกอบอุ่นและก็ปลอดภัยให้กับเธอ อ่า นี่ค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งเวิร์กช็อปหนึ่งที่เมเต้มอบให้กับลูกศิษย์ท่านนี้ค่ะ และเมเต้ก็เอามาบอกกับคุณด้วยในวันนี้นะคะ อ่า โอเคค่ะ และเธอคนนี้ก็นำสิ่งนี้ค่ะไปใช้กับตัวเองก่อนเข้านอนทุกคืนเลย ราวกับว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว เธอจินตนาการเห็นภาพว่ามีชายคนหนึ่งค่ะ จับมือเธอพร้อมกับส่งมอบความรู้สึก ความรู้สึกแห่งความรัก ความอบอุ่น และความปลอดภัยให้กับเธอค่ะ และเธอก็รู้สึกว่าเธอนั้นได้รับความรัก ได้รับสิ่งนี้มาเรียบร้อยแล้ว และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เมเต้ให้ลูกศิษย์ท่านนี้ทำกับตัวเองทุกคืนก่อนนอน วันนี้คุณได้ล่วงรู้ สาม วิธีเคล็ดลับสุดพีคสุดแพงไป วันนี้เมเต้ให้กับสิ่งนี้กับคุณ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าหลังจากลูกศิษย์ท่านนี้ที่เธอนำเวิร์กช็อปอันนี้ทั้งหมด สาม สิ่งนี้ไปใช้กับตัวเอง แล้วสิ่งมหัศจรรย์นั้นมันก็บังเกิดขึ้นทันทีภายใน หก เดือนค่ะ เมื่อเธอนั้นเปลี่ยนพลังงานแห่งความรักในแท้จริงอย่างที่แท้จริงที่เกิดขึ้นในตัวเธอ กลายเป็นว่าตัวเธอนั้นได้พบเจอกับชาย ชายคู่ชีวิตคนนี้ค่ะ ที่ทำให้หัวใจของเธอนั้นสั่นไหวแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เหมือนกับว่าจักรวาลเนี่ยกำลังเนรมิตให้ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวแบบพอดิบพอดี อื ม และสิ่งนี้ค่ะ มันก็เกิดขึ้นแล้วในชีวิตเธอหลังจากนั้น หก เดือน หลังจากที่เธอนั้นฝึกฝนทำสิ่งนี้มาตลอด แล้วก็ปรับคลื่นความถี่ในตัวเองตลอดค่ะ และความรักของเขาทั้งคู่นั้นก็ไม่ได้มาจากดวงชะตาหรือโชคช่วยใดๆค่ะ แต่มันมาจากพลังจิตวิญญาณที่มันสอดประสานกันต่างหากค่ะทุกคน อืม และเมเต้อยากจะบอกกับทุกคนเลยนะคะว่า ไม่ว่าอดีตของคุณนั้นจะเจ็บปวดแค่ไหน ขอเพียงแค่คุณนั้นกล้าที่จะเปิดใจ แล้วก็กล้าที่จะกลับมาปรับคลื่นความถี่ของตัวเอง ให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดแต่สิ่งดีๆ สักวันหนึ่ง รักแท้ที่คุณใฝ่ฝันนั้นก็จะวิ่งเข้ามาหาตัวคุณเองอย่างแน่นอนค่ะ อืม แล้วคุณเองล่ะคะ คุณเองพร้อมรับความรักที่มันจะสั่นสะเทือนหัวใจของคุณด้วยพลังจิตวิญญาณของตัวคุณแล้วหรือยังคะ ใครบ้างในที่นี้พร้อมแล้วช่วยคอมเมนต์ว่าฉันพร้อมรับความรัก ด้วยพลังจิตวิญญาณ อ่า พิมพ์ประโยคนี้มาเลยค่ะว่าฉันพร้อมรับความรักด้วยพลังจิตวิญญาณฉันพร้อมรับความรักด้วยพลังจิตวิญญาณค่ะ เพื่อเป็นการเปิดประตูต้อนรับให้จักรวาลเนี่ยส่งเขาหรือเธอคนนั้นคนพิเศษคนเนี้ยมาให้คุณค่ะ อ่า โอเคนะคะ อ่า และถ้าคุณนะคะไม่อยากพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตโดยที่คุณนั้นไม่รู้ตัวค่ะคุณอาจจะเคยเห็นคนอื่นที่เขามีทุกอย่างในชีวิต ทั้งงานเงินหรือความสัมพันธ์ในความรักของครอบครัวหรือคู่รักที่มันดูแล้วมั่นคงเหลือเกิน หรือแม้กระทั่งว่าสุขภาพร่างกายของเขาทำไมแข็งแรงจังเลย แล้วคุณเองเกิดมีคำถามกับตัวเองว่าทำไมฉันถึงไม่มีอย่างคนอื่นเขานะ ในขณะที่บางคนกำลังก้าวกระโดดสู่ความสำเร็จ และตัวคุณยังติดหล่มอยู่กับที่เดิม อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณนั้นกลัว คุณเองก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงหรือกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง หรือกล้าที่จะออกจากคอมฟอร์ตโซนเหล่านี้ หรือตัวคุณนั้นอาจจะมีความรู้สึกอิจฉาลึกๆ เอ๊ะ ฉันก็คอยได้แต่มองเฝ้าดูความสำเร็จของคนอื่น แต่คุณนั้นไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรเพื่อสร้างของตัวเองจริงๆจังๆสักที ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เมเต้จะบอกเลยว่าจริงและทุกคนเนี่ยบนโลกใบเนี้ยทุกคนเลยล้วนต้องการสิ่งนี้สิ่งเดียวกันเลยค่ะ คือเราทุกคนต้องการงานที่มันมั่นคง ต้องการการเติมเต็มในชีวิต คุณต้องการเงินที่มันมากพอ ให้คุณนั้นได้ใช้ชีวิตที่มันอิสระ และคุณก็ต้องการสุขภาพที่ดี เพื่อที่ตัวคุณจะได้มีพลังนี้ไปสร้างฝันของคุณ และคุณก็ต้องการความสัมพันธ์ที่ดีที่ไม่ใช่แค่คนรักที่ดี แต่คุณนั้นต้องการครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานที่ดีด้วยเช่นเดียวกัน จริงไหมคะ คุณต้องการการยอมรับ เพราะลึกๆแล้ว คุณเองอยากให้คนอื่นเนี่ยกลับมาเห็นคุณค่าในตัวคุณเช่นเดียวกัน แล้วทำไมคุณถึงยังไม่ได้สิ่งเหล่านี้ล่ะคะ เพราะว่าตัวคุณนั้นอาจจะยังคงปล่อยให้ตัวเองนั้นอยู่ในอารมณ์เชิงลบเหล่านี้ค่ะ และอารมณ์เชิงลบเหล่านี้ล่ะค่ะ มันกำลังขโมยโอกาสดีๆจากคุณไปในทุกๆวัน แล้ววันนี้นะคะ ถ้าคุณเองไม่ลุกขึ้นมาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนนี้ อีกหนึ่งปีข้างหน้า อีกห้าปีข้างหน้า หรืออีกสิบปีข้างหน้า คุณอาจจะยังติดอยู่ที่เดิมแบบนี้ แล้วก็คอยแต่เฝ้ามองดูคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ ในขณะที่ตัวคุณยังคงถามตัวเองอยู่ประโยคเดิมเลยว่า ทำไมฉันถึงไม่มีอย่างคนอื่นเขาบ้างนะ แล้วคุณจะปล่อยให้ชีวิตของคุณเป็นแบบนี้อีกต่อไปเหรอคะ หรือคุณจะเปลี่ยนมันวันนี้เลยคะ คุณพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วหรือยังคะ เราจะมาเริ่มต้นก้าวแรกไปด้วยกันค่ะ อ่า วันนี้นะคะ เมเต้มีวิธีลับที่จะมาช่วยคุณค่ะ มาช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณ มาช่วยยกระดับคลื่นพลังงานในชีวิตคุณค่ะ ซึ่งโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมพิเศษเลยที่เมเต้จัดทำขึ้นเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ เมเต้จะอยู่กับคุณตลอด ยี่สิบเอ็ด วันด้วยโปรแกรมนี้ค่ะ Soul Awakening อันนี้เลยนะคะ ที่เมเต้ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยค่ะ อ่า โปรแกรมนี้ค่ะ คือโปรแกรมพิเศษที่เรียกว่าโปรแกรมปลุกจิตวิญญาณเปลี่ยนชีวิตสู่ความมหัศจรรย์ โปรแกรมนี้มันจะมาช่วยให้คุณนั้นปลดล็อกพลังด้านลบที่มันมาขวางทางความสำเร็จของคุณอยู่ค่ะ และมันก็ทำให้คุณนั้นได้เรียนรู้การดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างเป็นระบบ และเมเต้จะช่วยปรับสมดุลพลังงานในชีวิตของคุณให้พร้อมรับกับความมั่งคั่ง และก็พร้อมรับกับความรักที่มันแท้จริงค่ะ อ่าและสิ่งที่คุณจะได้รับเลยในโปรแกรม Soul Awakening อันนี้ที่เมเต้แปะอยู่หน้าจอนี้นะคะ คุณจะได้รับการสำรวจและก็การกลับเข้ามาเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของคุณค่ะ และคุณจะได้เรียนรู้วิธีการเข้าถึงการค้นพบพลังที่มันไร้ขีดจำกัดที่มันมีอยู่แล้วในตัวคุณ และคุณจะได้เรียนรู้วิธีการปลดปล่อยศักยภาพนี้ล่ะค่ะ แบบไร้ขีดจำกัดเลย คุณจะได้ทำความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับจิตเดิมแท้ของคุณด้วย และคุณยังจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังของจักรวาลค่ะ พลังจักรวาลนี้ที่เขาจะมาช่วยสนับสนุนคุณ คุณจะได้เรียนรู้และเข้าเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น และเมเต้จะมีเทคนิคการทำสมาธิ และการเชื่อมต่อกับ Higher Self ให้ด้วยในโปรแกรม Soul Awakening อันนี้ค่ะ และคุณยังจะได้การปลดล็อกความเชื่อเก่าๆ ความเชื่อจำกัดที่มันคอยฉุดรั้งคุณ และเมเต้ให้เทคนิคการสร้างความเชื่อใหม่ๆ ที่มันมาเสริมพลังให้กับคุณค่ะ แทนความเชื่อเก่าอันนั้นของคุณ และเมเต้ยังให้วิธีการในการรักษาสมดุลพลังงานนี้ให้มันยังคงอยู่และดำรงอยู่ในสภาวะจิตเดิมแท้อย่างยั่งยืนค่ะ เมเต้มีวิธีการว่าจะให้ทำยังไงเพื่อรักษาสมดุลพลังงานนี้ให้ยาวนาน เมเต้แถมคู่มืออันนี้ การวิธีการรักษาสมดุลพลังงานนี้ให้กับคุณ ซึ่งจริงๆแล้วมูลค่าสิ่งนี้มันมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท เมเต้แถมให้กับคุณฟรีในโปรแกรม Soul Awakening อันนี้เลยค่ะ และเมเต้ยังจะแถมคู่มือการปรับพลังงานฉบับพิเศษที่เมเต้ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เมเต้มีคู่มือในการปรับคลื่นความถี่นี้ให้กับคุณอีก ด้วยคลื่นเสียง Meditation เป็นคลื่นเสียงพิเศษที่ช่วยในการปรับคลื่นที่คลื่นความถี่ในชีวิตของคุณค่ะ ซึ่งสิ่งนี้มีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท เมเต้มอบให้กับคุณฟรีอีกเช่นเดียวกันค่ะ และเมเต้ก็ยังมีการแถมให้กับคุณอีก คือการรับรู้เป้าหมายและการรับรู้วิสัยทัศน์ที่มันสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณจะได้รู้ soul purpose ของคุณ ว่าคุณมาเพื่อทำอะไร คุณจะได้เรียนรู้เป้าหมายนี้ค่ะ ซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่ง หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท เมเต้ก็แถมให้กับคุณอีกเช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากนี้คุณยังได้รับชุมชนคนพลังบวกที่จะคอย support คุณตลอด ยี่สิบเอ็ด วัน และมีเมเต้อยู่กับคุณตลอด ยี่สิบเอ็ด วันในโปรแกรมนี้ค่ะ เรานะคะจะอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบเอ็ด วัน และมีการติดตามผลในทุกๆวันค่ะ และจุดเด่นที่มีเฉพาะอยู่ในโปรแกรมนี้ที่คิดค้นโดย Coach Mayté โดยเฉพาะเป็นเทคนิคพิเศษที่มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ โปรแกรมนี้มีจุดเด่นที่เรียกว่า Soul Energy Alignment คือการปรับสมดุลพลังงานจิตวิญญาณ และก็ Soul Frequency Alignment และ Quantum Manifestation ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะสามารถดึงดูดได้ด้วยการหลักการใช้หลักการเทคนิคควอนตัมค่ะ และสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เมเต้นะคะ Mix and Match ผสมผสานระหว่างศาสตร์โบราณและศาสตร์ของนักวิทยาศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์เอาไว้เข้าด้วยกันอยู่ในโปรแกรมนี้ค่ะอ่า แล้ววันนี้นะคะ เมเต้อยากจะบอกว่ามีผู้ร่วมเข้าและเข้าร่วมโปรแกรมนี้ไปแล้ว แล้วได้ผลลัพธ์หลังจากเข้าร่วมโปรแกรมนี้เพียงสองสัปดาห์อย่างเช่นคุณส้มค่ะ เธอบอกว่าชีวิตของเธอนั้นเปลี่ยนไปมากเลย งานของเธอก้าวหน้ามากขึ้น แล้วอยู่ๆเจ้านายก็อัพเงินเดือนให้เธอเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน เธอว้าวและก็ดีใจมากๆเลยค่ะ หลังจากเรียนโปรแกรมนี้ไป และนี่คือผลลัพธ์ของคุณส้มค่ะ คนถัดมาคือคุณน้ำตาลนะคะ เธอบอกว่าความสัมพันธ์ของตัวเธอกับแฟนเธอนั้นดีขึ้นมากๆเลยค่ะ จากที่เธอกับแฟนเธอนั้นทะเลาะกันบ่อย กลายเป็นว่าเธอกับแฟนเธอนั้นกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นค่ะทุกคน และคุณปอนะคะ คุณปอเธอบอกว่าหลังจากเธอเข้าร่วมโปรแกรมนี้ได้เพียงเจ็ดวันค่ะ กลายเป็นว่าเธอนั้นถูกหวยค่ะทุกคน เธอถูกหวยเธอได้รับเงินฟรีจากจักรวาล เป็นเงินก้อนไหลมาแบบที่ไม่คาดฝันค่ะ และเธอนะคะก็ดีใจมากๆค่ะ และนี่ค่ะคือตัวอย่างของผลลัพธ์ลูกศิษย์ที่ได้เข้าร่วมอยู่ในโปรแกรมนี้แล้วไม่ได้เอามาบอกให้กับคุณนะคะ หลายคนเมเต้เชื่อนะคะว่าคุณฟังเมเต้มาถึงตรงนี้ คุณอาจจะมีคำถามใช่ไหมคะว่าคุณเองอาจจะไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานมาก่อนเลย คุณจะเข้าร่วมโปรแกรมนี้ได้ไหม เมเต้บอกเลยค่ะว่าคุณไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเมเต้เนี่ยมีหลักสูตรพื้นฐานตั้งแต่เบสิกขั้นต้นไปจนถึงขั้นสูง ซึ่งเมเต้ได้วางระบบทุกอย่างไว้อยู่ในโปรแกรมนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ และสำหรับใครที่มีความกังวลว่าฉันอาจจะนั่งสมาธิได้ไม่นาน ฉันนั่งได้แป๊บเดียวแล้วมันก็ฟุ้งแล้วมันก็ไป อ่ะไม่คุณไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเมเต้นะคะบอกไปแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นหลักที่มันผสมผสานระหว่างศาสตร์โบราณกับหลักของควอนตัมฟิสิกส์ การที่คุณนะคะได้รับสิ่งนี้ไป มันจะเป็นเทคนิคการนั่งสมาธิที่ใช้เวลาเพียงแค่ ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ และตัวคุณสามารถทำที่ไหนก็ได้ และเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ และผลลัพธ์นี้มันจะสามารถดึงดูดได้เร็วกว่าสิ่งที่คุณเคยทำมาแบบปกติแบบ สิบ เท่าเลยค่ะ เพราะว่ามันมีหลักอิงจากหลักวิทยาศาสตร์แล้วว่าคลื่นความถี่ทั้งหมดที่คุณกำลังปรับที่คุณกำลังได้รับจากโปรแกรม Soul Awakening นี้ มันสามารถทำให้คุณนั้นดึงดูดได้เร็วกว่าวิธีการปกติได้เร็วกว่าเดิม สิบ เท่านั่นเองค่ะ นะโอเคนะคะ และหลายคนอาจจะมีคำถามแล้วว่า เอ้ย อยากรู้แล้วค่ะโค้ช ปกติโปรแกรมนี้นะคะ เมเต้บอกเลยว่าราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่วันนี้ค่ะ เมเต้มอบให้พิเศษเลยสำหรับใครที่มาเจอไลฟ์นี้และแคปหน้าจอนี้ทักมาที่ ไลน์ แอด แอด โค้ชเมเต้ตามที่เมเต้แปะเอาไว้ด้านบนด้านบนนี้เลยนะคะ สีดำค่ะที่เป็นตัวอักษร แอด แอด โค้ชเมเต้ค่ะ คุณทักมาได้เลยที่ ไลน์ แอด แอด โค้ชเมเต้ แล้วแคปหน้าจอนี้มานะคะ เมเต้ให้ราคาคุณพิเศษสุดอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ ยินดีด้วยค่ะกับใครที่มาเจอไลฟ์ไลฟ์นี้นะคะ คุณโชคดีมากๆค่ะ รักษาสิทธิ์ของคุณแล้วแคปหน้าจอนี้มาให้แอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอด แอด โค้ชเมเต้นะคะ เมเต้มอบพิเศษสุดราคา สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทให้กับ สิบ ท่านแรกค่ะ และใครที่ทักเข้ามาเป็นคนที่ สิบเอ็ด เมเต้ขออนุญาตปรับราคาขึ้นนะคะ เป็นราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ เมเต้ขออนุญาตปรับราคาขึ้นทันทีนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากที่จะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ก่อนที่จะหมดโอกาสเปลี่ยนชีวิต เราจะมาร่วมเติมพลังรักให้กันและกัน เพราะว่า เพราะว่าไม่มีอะไรจะวิเศษไปกว่าการที่เมเต้ได้เห็นลูกเพจทุกๆท่านเนี่ยกลับมามีความสุขแล้วก็เบ่งบานในความรักที่มันสมบูรณ์แบบค่ะ เมเต้จะคอย support คุณ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณ แล้วก็เชียร์คุณอยู่ห่างๆแบบนี้เสมอนะคะ อย่าลืมนะคะที่จะแชร์ไลฟ์นี้เพื่อส่งต่อเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับคนที่คุณรักด้วยค่ะ เพราะว่าใครๆก็คู่ควรที่จะมีโอกาสที่ได้พบเจอกับรักแท้ด้วยกันทั้งนั้นค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เมเต้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมช่วงเย็นๆแบบนี้นะคะ เมเต้นะคะ มีหลายเรื่องอีกมากมาย อีกเยอะแยะมากมายที่อยากจะมาแชร์มาเล่ามาแบ่งปัน แล้วก็ให้เทคนิคดีๆกับทุกคนค่ะ แล้วเรานะคะจะใช้เทคนิคนี้แล้วก็เรียนรู้แล้วก็เติบโตไปพร้อมกันด้วยพลังจิตวิญญาณที่ดึงดูดความรักเข้ามาค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกท่านค่ะ